ມາທ່ຽວສະຫວັນເດີເຮິຍ Hello ພົບກັນຢູ່ທີ່ງານສະຫວັນຟັນເຟສຄັ້ງທີ່ ຫ້າ ຢ່າລືມມາຫຼິ້ນເດີເຮີຍເດີ ສິບເກົ້າຫາ ยี่สิบสาม เดือน สาม สองพันยี่สิบห้า นี้
พศสองพันยี่สิบห้า ครบรอบเวลาร้อยสาวหกปี ที่ได้ประกาศเป็นแขวงสวรรค์ พี่น้องพงพันภาคภูมิเกียรติศักดิ์ศรี สวรรค์ฟันเป็น
ไปทุกคนไปหลอกงานบุญ
เป็นแขวงสวรรค์ พี่น้องพงพันภาคภูมิเกียรติ
คนกันหลาย อาหารการกินกันหลายคือเจ้าหลายคุกปี ข้าวเกรียบ
ส่งเสริมน้ำใจ
ซื้อได้ซิมได้
ส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อชีวิตปากท้อง
โอ้ สุดเจ้า
จับใจเงินตราเพื่อประสาพี่น้อง นักธุรกิจก็ซื้อง่ายขาย
อากอยเต็งมากเด้
ง่ายขายของ
เป็นขนมหวาน
จากงานสวรรค์ฟันเพ สวรรค์สุขสันต์หรรษา สวรรค์สุขสันต์หรรษา สวรรค์
โอ้คนหลายๆอ๋ออยากกินสาคู ไปไปทุกคนหรอก สนับสนุนโดย แอล ดี บี Bank ธนาคารพัฒนาลาว มิตรที่ดีอยู่เคียงข้างท่านการร่วมชื่นแบบยืนยง <laughs> โอ้ไปตาแซบเนาะ
ขอบใจหลายๆขอบใจ
โอ้ไก่จ่อไก่จ่อทอดปูทอดมันทอดมือ
เย็นเป็นประสานมาซื้อน้ำกันตื้มน้องอีกหนึ่งจังหวะในตอนท้ายนี้
โอ้โห โอ้โห
ขอให้บรรดา
โอ้โห บอกเลยว่า โอ้โห สุมโต เฮ้ย มะขามอยากได้มะขามดองมะขามอิ่มมะขามหวาน แซ่บเนาะ แซ่บ โอ้ คนหลายๆสุมเจ้า คนหลาย คนหลาย อืม ทอดปลาหมึก กรอบๆ เด็ดๆ พึ่งๆอ่ะปิ้งก็มีข้าวเกรียบก็มี เขาคือ หอยจ้อปูทองเยาวราช
หอยจ้อปูนะจ้า
จ้อปู แซ่บปะลูก เรากำลังรอถ่าคิว คนหลายหลาย มาถ่ายรูปได้
แขวงสวรรค์นาเขต ปีหนึ่งแปดเก้าเก้ามาฟังเอาให้กระจาย
โอ้ยมีแต่น้ำเป็นตาแซ่บ ไปกันเนอะ ไปเลาะเบิ่งแนวกินกันเนอะ โอ้ยเนาะอยากเด้ แต่ว่าสิขึ้นเวที นี่นะ เบิ่งแม่หาคนหลายแฮงจนเจ้า หายนะหักตุมุติมิ อ่ารถเตา อันนี้กันหน้าหักหน้าหักสบายดี ไปไปหล่อซื้อของโยของกินซื้อมายุมายิ
บนเวทีนี่อะไร
ไปไปหล่อ ธนาคารพัฒนาลาว เที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย มาแหวะได้เด้อ ซุ่มถ่ายรูปเวียดนามทางไหนเห็นงามๆเด้ มีบอลถ่ายรูปหลายหลายอาหารกันอ้ายเห็นได้ยินสัตว์สิงโตตึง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 เอาเอาโอ้ น้ำหมากยำใหญ่ เฮ้ยได้ยินสิงโตได้ยินสิงโตตามเสียงสิงโตไป อ่าแต่อย่าลืมถ่ายคลิปเด้อเลาะไม่เมื่อยอย่าลืมมาแวะซื้อน้ำซื้อในดื่มเด้อ อาหารกันกินหลายหลายนี่ ผู้บ่มีเวลาซื้อมงไปใส่ อืม ตึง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 อ่าของอยู่ของกิน
ลูกเริ่มใช้ใหญ่กว่านะใช้เร็ว
ไปอย่าบังกัน เสื้อผ้าแพ้ไหมมาแหวะได้เด้อโอ้มีแต่ตัวงามๆป้า โซนนี้คนแบบหลายแห้ง เส้นลองหันเด้ออยู่นี่หันเส้นลองหันเด้อแต่ละปีงานอยู่นี่นี่แหละ บอกเลยว่าคนหลายแห้งแล้วก็ คนติดพร้อมตอนนี้ย่างบ่ได้ โต บอกเลยว่าคนหลาย คนหลายแฮง เอ้า นี่ คนหลายปานใดก็อย่าเมื่อยๆก็มาแวะกินน้ำกินในสุเพิ่นเอ้ย น้ำมันลำหยอกลำไยนี่ อย่าปล่อยให้ท้องว่าง ลูกซอกลูกชิ้นฮอทดอกฮอทดอกนี่ซื้อกิน ตึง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 พูดแต่ว่าคนหลายแฮง นี่ เอาบ่จักหน่อยจักใดบ่เห็นบ่ลูก สิงโตแล้วลูก คนหลาย อาจารย์ป้าคนหลายปานใดกันยังเห็นอาจารย์เฮาอยู่ อาจารย์ไปเวทีวัฒนธรรมบ่โอเคจะนายเฮานำเราไป โอเคเพิ่นมาแหวจุ่มจีนยำจีน ลูกชิ้นฮอทดอก โอ้โหโอเคแซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่าแซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บแซ่บงานนี้นะสิพาทุกคนย่างไปเวทีวัฒนธรรมเพราะว่าเฮาสิไปขึ้นเวทีตัวนั้นต่อโอ้หย่มปาดโตปาดโตแจวปลาดอกปลาแดกปลาแดกต้มปลาแดกดิบปลาแดกตอนปลาแดกข้าวคั่วปลาแดกกะปิหวานกินกับหมักม่วงหมักส้มมามีหอดกะปิเข็นแขนกระเทียมเหนียวกระเอ้ยเพิ่นอาโกยเพิ่นเอ้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นเอ้ยคนหลายแฮงของอยู่ของกินก็หลายแฮงเนาะแบบเต็มสองทางเลยไดแต่ว่าแต่ว่าเฮาบ่ได้แวะซุมเพิ่น
ระยะเวลา
เพราะว่าคนหลายแฮงเนาะก็เลยบางบางบูธนั้นเข้าบ่ได้เลยคนหลายแฮงอืมปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่
ไก่
อายออกตัวตู
ปิ้งไก่ลาดบันทา
นี่ปิ้งไก่ลาดบรรทัดอิงหัง
เออมาแล้วมา
มาร่วมงานนี้อันนี้ก็มาแต่บรรทัดบ่
ธาตุโซนบันทาตุหมดนี่
เริ่มเปิดแต่จักโมงไป
แต่แปดบ่
เริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงมานั่งกินได้เฮ้ยจุโตแบบผักเวียผักงานน่ะเด้แม่นบ่
ไม่ดีกว่า
<laughs> เอาเลยเอาเลยกินเลยตามสบายเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไปเด้อขอบปุ้นนี่ original สวรรค์ฟันเฟสปีนี้บ่ฮ้อน อากาศเย็นลมพัดมาตลอด เห็นเขากำ
เขากำบ่
นี่เห็นเขากำ
เด้เขากำมันฮ้อนบ่นี่ดำดำนะบ่
นี่ ยินดีต้อนรับสู่งานสวรรค์สุขสันต์หรรษาสวรรค์ฟันเฟสครั้งที่ห้าไปซุมเจ้าอ่านตามไป <laughs> โอ้นี่สุโตบตองยานเลาะลิ่นบุญบ้านเฮาโตสิเจ็บโตสิป่วยโตสิเป็นหยังโตสิเป็นวินหัวมัวเก้าโตสิจ่อยโตสิตุ้ยโตสิเป็นหยังก็ย่าโตอย่าลืมมาแหว่เด้อบุญของโรงหมอนานาซาสวรรณเขตนี่เด้เพิ่นมาแทกตังทรง
เงินคืนให้กับทุกท่านเนาะ
นี่เด้
ถ้ามี
ฝ่ายละหาน้ำ
ใบหาพันใบสิบพันใบสิบห้า
โอ้ว่าแม่นผู้ใดพ่อแม่ตลอดงานเลยสบายดี
ห้าสิบพันนะท่านเนาะใบห้าสิบพันได้ลุ้นรางวัลใหญ่สูงสุด
เด้มีเสือฐานยิงเสือฐานทรายความใดเสือฝ่ายฮะนะ
กีบเลยทุกท่านเด้อ
ມາ ຊິພາເລາະ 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 ໄດໂນເສົາ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນອ້ວນ ຈະແม่ນພີ ເຮີ້ຍ ສຸເພິ່ນມາຫຼິ້ນໝາກເຢັກ ย้อนยุก จุบจุบ พุ่นนะพุ่นนะฮ่าวได้นาจักไห้แล้วเนาะ แต่ก่อนเขาสิถามกันได้นาจักไห้เลยนาไฟใหม่จือบ่ตอนยังน้อย <laughs> นี่เนาะ สมัยนี้บ่ฮู้เพิ่นยังหลิ้นหรือบ่
หัวอยู่ยังโนเตตะวันหัวอยู่ยังโนเตตะวันเดียวอาลงบางคนบางอาที่ไป
โอ้ยใส่สู่ตัวพญาโอ้ยใส่สู่ตัวพญาละอายเอ้ย